สวัสดีครับผม Tanum Channel ครับนะวันนี้นะครับเห็นแปลกๆเนาะ นะครับมาถ่ายทำอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมเนาะ กะ วันนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับสอบถามมานะครับว่า ผมทำคลิปไป 2-3 คลิปนะครับที่ว่าลง ปั๊มโซล่าเซลล์นะครับปั๊ม submerse เนาะปั๊มบาดาลนะครับนี่นะครับผมเนาะเพราะว่าผมทำเองทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่สั่งของนะครับอุปกรณ์ต่างๆสั่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ ให้เขามาเจาะบ่อบาดาลนะครับทีนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง การเจาะบ่อบาดาลนี้นะครับนี่ ที่ผมเจาะนะครับที่ผมเจาะเนาะจะเป็นบ่อ4นิ้วนะครับบ่อ4นิ้วลึก40เมตรนะครับผมเนาะ สามารถหาช่างเจาะบาดาลในพื้นที่ของท่านได้เลยนะครับแต่ว่าของผมในพื้นที่สกลนครที่ผมอยู่นี่แถวท่าแร่นี่เนาะ เขาเอานิ้วละ 1,000 บาทนะแล้วแต่ช่างนะครับแล้วแต่คนนะแต่ว่าช่างที่มาเจาะให้ผมนี่เขาเอานิ้วละ1,000นะครับเนาะ นะครับผมเจาะ4นิ้วนะครับขอบบ่อนะนี่ครับขอบบ่อนี้ ขอบบ่อนะครับ4นิ้วก็ 4,000 บาทนะครับผมลึกเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่เขามีเลยนะครับแต่เขาแนะนำนะครับไม่เจาะเกิน100เมตรนะครับเพราะว่าถ้าเกิน100เมตรแล้วชั้นหินปูนมันจะเยอะนะครับหินปูนมันสิหลายนะครับผมเนาะ นะครับถ้าบอกเจอน้ำ100เมตรก็คือต้องไปที่อื่นแล้วนะครับหรือใครอยากเจาะลงไป200-300เมตรก็ได้นะครับได้เลยนะครับแต่ว่าเขาบอกผมนะว่า ถ้าเจาะลงไปเกิน100เมตรแล้วเนี่ยชั้นหินปูนมันจะเยอะนะครับผมก็เลย ไม่เจาะนะครับเจาะแค่40-50เมตรพอนะครับผมเพราะว่าน้ำสายเส้นแถวที่ผมอยู่นะครับมัน เจาะที่ไหนมันก็โดนนะครับเพราะว่าแถวนี้มันเป็นตาน้ำนะครับมันไหลน้ำมันไหลลงไปฝั่งนู้นครับน้ำมันไหลลงไปหนองหานนะเพราะว่าพื้นนี่ ชั้นใต้ดินเนี่ยนะครับมันมีน้ำอยู่แล้วแถวบริเวณนี้นะเขามาเจาะประมาณสัก3ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับเขาได้ น้ำเนี่ยได้ตั้งแต่ 10 เมตรแล้วนะครับตั้งแต่10 เมตรก็คือได้แล้วช่างก็บอกแต่ว่าเขาเจาะลงอีกนะครับเจาะลงให้อีกจนถึง40 เมตรนะครับผมเนาะ น้ำไม่ขาดนะครับน้ำไม่ขาดนะแรกนะสิ่งแรกเลยที่ต้องคำนึงถึงนะครับที่เราจะเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ลงปั๊ม submerse ก็คือ บ่อน้ำบาดาลนะขนาดของบ่อนะครับผมเนาะเราต้องกำหนดก่อนนะครับจะเอากี่นิ้วนะครับมีตั้งแต่3นิ้ว4นิ้ว5นิ้ว6นิ้วขึ้นไปนะครับผมเนาะแล้วแต่เลยนะครับผมเนาะ มาต่อกันนะครับในส่วนของตู้นะครับตู้ควบคุมปั๊มน้ำนะครับโซลาร์เซลล์นะ ผมใช้ยี่ห้อ Suntech นะครับ การสั่งของการประกอบแล้วก็การลง ปั๊มในบ่อนะครับ ในบ่อบาดาลนะ ทีนี้นะครับมาดูองค์ประกอบที่อยู่ในตู้นี้นะครับ อันนี้คือผมประกอบเองนะครับ ผมไม่ใช่มืออาชีพนะ ผมประกอบเองนะครับเนาะก็ง่าย ๆนะครับ แค่ต่อสายออกมานะครับ มันจะมี W V U นะครับนี่3เส้นนะนี่นะครับ มองไม่เห็นนะครับ W V U นะครับนี่ ผมก็ออกมาใส่ terminal นะครับนี่ W V U นะครับนี่นะครับ อันนี้คือ สายมาจากตัวควบคุมจากตัวนี้นะครับ ตัวกล่องนะ นี่นะครับ ตัวกล่องนะ นี่นะครับลงมานี่นะครับ ไปยังปั๊มนะครับนี่เห็นไหม ผมก็เขียนไว้อยู่นะ W นี่ครับ W V U นะครับนี่แล้วก็ PV นี่นะครับ อันนี้คือ Input นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ บวกลบนะครับเข้านี่ แผงผมใช้แผง 3 แผงนะนี่นะครับ 3 แผง 560 วัตต์นะครับนี่ นะครับ ต่ออนุกรมกันมานะครับ ผมนะโวลต์อย่าให้เกินนะ โวลต์อย่าให้เกิน 200 โวลต์นะนี่นะครับ ต้องอ่านคู่มือมันด้วยนะ ว่ามันรับโวลต์ได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะ อันนี้ 200 โวลต์นะ โวลต์มันมาก็แค่100กว่าโวลต์ครับ131 132 โวลต์นะ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมมันไม่ได้เกินนะครับ ผมนอนอยู่ใน range อยู่นะ อ่ะมาต่อกันนะครับนี่เนาะ แล้วก็เข้าแผงโซลาร์เซลล์ก็เข้านะครับนี่แผงโซลาร์เซลล์เข้านี้นะครับ terminal ล็อกนี้นะ อันนี้จะเป็น output ไปยังปั๊มน้ำนะครับผมเนาะ แล้วก็มีตัว surge นะครับนี่ surge กันฟ้านะครับ ฟ้าลงนะ นี่ครับ surge แล้วก็มีเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์จาก ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะ นี่นะครับ ที่เพิ่มมานะครับวันนี้นะครับที่เพิ่มมาก็คือ timer นี่นะครับ timer นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะเป็นตัวปิดเปิดนะครับกำหนดการปิดเปิดปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้นะ ครับ ผมจะตั้งนะครับช่วงเช้าตั้งแต่9โมงนะครับ ตั้งแต่9โมงถึงเที่ยงนะครับเนี่ย แล้วก็ จากเที่ยงนะครับ จากเที่ยงให้มันพักชั่วโมงหนึ่งนะครับ มันจะทำงานอีกทีตอน 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับ วันละ 6 ชั่วโมงนะครับ เช้า 3 ชั่วโมง เย็นไอ้บ่ายอีก 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ดูทั้งวันนะครับ ทั้งวันเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ เราไม่ต้องมาปิดเปิดเบรกเกอร์นะครับ สามารถตั้งเวลาจาก timer ได้เลยนะครับ มันก็จะปิดจะเปิดตามเวลาที่เราตั้งไว้นะ อันนี้คือมันทำงานทุกวันนะครับทำงานทุกวันนะ ครับ นี่นะครับ กล่องก็ไม่ค่อยร้อนนะ ผมเปิดมานี่คือ ไม่ได้หยุดเลยนะครับ ตั้งแต่ติดตั้งเสร็จนะ2-3อาทิตย์แล้วนะครับ จะเดือนแล้วนะ นี่นะครับ อุ่นๆนะ เพราะว่าลมมันโกรกตลอดนะครับ ลมมันโชยตลอดนะเพราะเปิดกล่องนะครับ แล้วพื้นที่มันเป็นที่โล่งนะครับ มันก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะ เนาะ ในส่วนของ timer นะครับ timer ตัวนี้นะมันต้อง แปลงไฟก่อนนะเพราะว่ามันต้องมีไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้นะไฟเลี้ยงตั้งแต่19โวลต์ถึง24โวลต์นะผมซื้อตัวนี้มา24โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยงผมเอามาจากไหนนะครับนี่นะครับไฟเลี้ยง นี่นะครับต้องแปลงก่อนนะต้อง drop ลงก่อนนะครับผมนะครับ นี่ใช้ step down ก็ได้ step up ก็ได้นะครับผมเนาะนี่ลงมานี่นะครับนี่ ตั้งไว้ก็ประมาณสัก20โวลต์ถึง24โวลต์นะครับนี่ ลงมาปุ๊บก็มาเข้านะครับเข้านี่แล้วก็มาเลี้ยงตัวขา1ขา2นะครับนี่ขา1ขา2นะขา3ขา4ก็คือต่อออกไปยังเบรกเกอร์นะ นี่นะครับต่อไปยัง โหลดนะครับผมเนาะให้มันตัดนะครับ เนาะให้มันตัดต่อนะครับตัวนี้ทำหน้าที่ตัดต่อเป็นสะพานไฟนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ พอมันได้เวลา ที่มันจะหยุดมันก็ยกขึ้นนะครับพอมันได้เวลาทำงานก็ สับลงนะครับ ก็เหมือนกับสะพานมันยกขึ้นยกลงนะให้มันต่อกันนะครับเนาะ นี่นะครับหลักการง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ผมก็ต่อตามความรู้ของผมนะครับที่ผมมีนะครับก็ใส่ขาให้มันนิดนึงนะครับกันดูดนะครับนี่กันช็อตนะครับนี่ ใส่ขาให้มันนะครับนะเพื่อระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็มีความร้อนเหมือนกันนะครับข้อแนะนำคืออย่าต่อ ไฟเข้าไปตรงๆเลยนะครับไม่นะครับผมเพราะว่ามันรับได้แค่24โวลต์เองนะครับลดแรงดันให้มันเหลือ24โวลต์ก่อนแล้วค่อยมาต่อเข้านี่นะครับผมต่อเข้า timer นะอย่าต่อเลยนะครับ40-50โวลต์นะครับต่อเข้าไปไหมนะครับผมอันนี้ผมบอกก่อนนะ ผมเคยแล้วนะครับผมเคยแล้วสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่นะครับที่คิดจะติดตั้งนะติดตั้งตัว timer นะครับ ข้อควรระวังนะครับครับตอนนี้ก็คือ 11โมงกว่าแล้วนะนี่นะครับนาฬิกามันก็บอกอยู่นะ11โมงกว่านี่ แดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับวันนี้นะ มาดูกันนะครับโวลต์ได้อยู่ 132.6 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้กระแสนะครับแอมป์นะครับอยู่ 8.4 แอมป์นะครับผม อันนี้คือวัตต์นะครับได้อยู่100กว่าวัตต์นะครับ นี่นะครับ อันนี้รอบนะครับได้อยู่ 3,500 3,000 กว่ารอบนะครับ 3,560 รอบนะครับต่อนาทีนะนี่นะครับ ได้อยู่นะครับ แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับวันนี้แดดค่อนข้างจะ อึมครึมเท่าไหร่นะครับเหมือนฟ้ามันหลัวๆไงไม่รู้นะครับวันนี้เนาะแต่ก็ยังทำงานได้นะครับน้ำก็ต่อไปนู่นนะครับผมน้ำก็ต่อไปนู่นเลย นู่นนะครับออกไปนู่นเลยนะครับเห็นไหมตรงนู่นเลยนะครับผมเนาะ ตรงนี้ก็แฉะมาแล้วนะครับผมปล่อยทิ้งไว้ประมาณ เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับก็น้ำก็เต็มแล้วนะครับปล่อยลงสระด้วยนะครับสระก็เต็มแล้วนะครับผม นี่นะครับ น้ำไม่ขาดนะครับน้ำไม่ขาดนะครับเวลาท่านเจาะบาดาลนะครับท่านต้องให้เขาเช็ค ให้ดีนะว่าน้ำมันขาดไม่ขาดนะครับผมต้องให้เขาเป่าดีๆนะครับเป่าสัก 2-3 ชั่วโมงขึ้นนะครับ ถ้า 2 ชั่วโมงขึ้น 3 ชั่วโมงขึ้นน้ำไม่ขาดโอเคเลยนะครับบ่อท่านน้ำไม่ขาดแน่นอน เหมือนบ่อผมนะครับเนี่ยน้ำไม่ขาดแน่นอนนะครับให้เขาเป่าเป่าเกือบ3 ชั่วโมงนะครับ เป่าเป่าเป่าใช้ออกซิเจนเนี่ยครับเป่าลงไปที่บ่อน้ำก็ปุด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 ขึ้นมานะครับ ถ้าน้ำมันขาดปุ๊บมันจะรู้เลยครับ น้ำมันจะไม่ผุดขึ้นนะครับ ถ้าเราเป่าถึงขนาด2-3 ชั่วโมงนะครับเนาะอ่ะฝากไว้นะครับเล็กๆน้อยๆนะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังที่จะคิดที่จะอยากจะหาปั๊ม submerse นะครับ ผมปั๊ม เกี่ยวกับงานเกษตรกรดูดน้ำนะครับ ผมเนาะบางอย่างเราทำได้เราก็ควรที่จะทำเองนะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เรา ไปซื้อสำเร็จมาก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาจ้ำจ้ำจ้ำเอานะครับ ผม วันนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับสำหรับมืออาชีพก็ผ่านไปเลยนะครับ ผมเนาะไม่ต้องมาแวะมาดูผมก็ได้นะครับสำหรับมืออาชีพนะแต่ว่าผมมือใหม่นะครับ ผมครั้งแรกนะที่ลงปั๊ม submerse นะครับ แต่ว่าก็ประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็ทำงานได้ปกตินะ อ่ะขอบคุณมากครับ ผมสวัสดีครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเต็มท่อนะครับ ผมท่อ 1.5 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ น้ำเต็มท่อนะ นี่นะครับ ผมนี่ เรียบร้อยนะครับ ไม่ต่างจากมืออาชีพทำเลยนะครับ ผมต่อเป็นสอง ออกสองทางนะ ฝั่งนี้จะเป็นนานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อปลานะครับ